เรายังอยู่กันที่วงการฟุตบอลไทยนะครับ ล่าสุดเองก็มีการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วนะครับ พิธีจับสลากประกบคู่โตโยต้าลีกคัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างบางกอกกล๊าส FC จ่าฝูงโตโยต้าไทยลีกจะออกไปเยือนการท่าเรือ FC ซึ่งเป็นจ่าฝูงดิวิชั่น 1นะครับส่วนแชมป์เก่าคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนหนองคายนะครับขณะที่เมืองทองนั้นจะเจอกับนครปฐมยูไนเต็ดซึ่งในรอบนี้ทีมจากดิวิชั่น 2 ทั้งหมดนะครับรวมถึงทีมจากดิวิชั่น 1 จะได้สิทธิ์ลงเล่นในบ้านแข่งระบบน็อกเอาท์หรือว่าแพ้คัดออกนั่นเองนะครับสำหรับศึกโตโยต้าลีกคัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายจะแข่งกันในวันพุธที่ 8 มิถุนายนโดยตั้งแต่รอบนี้จนถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายจะแข่งแบบแพ้คัดออกส่วนรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันเย่าเยือนเพียงรอบเดียวนะครับทีมชนะเลิศจะคว้ารางวัล 5 ล้านบาทพร้อมสิทธิ์ในการแข่งขันโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ 2010-2016 นะครับในรอบชิงชนะเลิศและโตโยต้าลีกคัพพรีเมียร์คัพ 2016 ด้วยนะครับคู่ที่น่าสนใจในรอบนี้นะครับมีอย่างเช่นการท่าเรือเจอกับบางกอกกล๊าส FC นะครับแอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลเจอชลบุรีนะครับอยุธยาเจอกับแบงคอกหรือแม้กระทั่งหนองคายเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ